มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุนารี ขนลุกโพสต์ถึงพุ่มพวง เผยชัดๆเลขจุดประทัดไอ้ไข่ให้โชค สุนารีราชสีมาหลังอิ่มใจบินไปไกลถึงนครศรีธรรมราชนะคะ ได้ไปขอพรไอ้ไข่ถึงวัดเจดีย์จุดประทัดชุดใหญ่จนแฟนหวยแห่ส่องเลขประทัดค่ะ ล่าสุดนะคะลูกทุ่งดังได้โพสต์คลิปให้ดูชัดๆตามคำขอ เผยพร้อมว่าเลขจุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์ โชคใครโชคมันเด้อจ้าขอให้โชคดีจ้า โดยมีแฟนหวยเข้ามาคอมเมนต์ขอจัดตามที่อาทิ669 19เลขสวยเฮงๆนะคะ19ซื้อแล้วเพราะว่าเลขวันเกิดลูกสาวพอดี669พรุ่งนี้จะไปจัดขอบคุณนะคะ ซึ่งสุนารีก็เข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่าระวังเลข6กับเลข9นะจ๊ะมันตัวเดียวกัน ก่อนหน้านี้นะคะสุนารีได้โพสต์ภาพคู่แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ครั้งหนึ่งในอดีตนะคะ พร้อมด้วยแคปชั่นขนลุกว่าวันนี้ ยังพูดถึงพี่ผึ้งอยู่เลย กลับมาถึงบ้านไอ้ไก่น้องสาวพี่ผึ้งส่งรูปนี้มาให้ขนลุกเลย พี่ผึ้งคือครูของสุอีกคนหนึ่งน้องยังคิดถึงเสมอไม่เคยลืม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ